เอาเลย อืม อืม ยาวเฟือยโว้ มากินตำเหลากุ้งสดกับผักสดๆรอบสวนกันครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการตำก่อนเลยไปขั้นตอนแรกเรามาเก็บบักพริกแบบสดๆวันนี้เราใช้พริกแค่เม็ดเดียวนะครับต่อไปใส่กระเทียม ตำ ต่อไปใส่มะเขือเทศ น้ำปลาร้าชูรส วู้น้ำตาล ต่อไปเรามาเอาความเปรี้ยวของมะเวอร์ เอ้ยหั่นใหญ่ไป อืม น้ำเยอะมากใส่มะนาวด้วยเพิ่มความหอม จากนั้นมาใส่มะเขือกรอบขาว อุ้ยร่วงใส่ลงไปใส่กุ้ง ทีเด็ดเลยครับใส่พริกป่นด้วย จากนั้นคน ต่อไปจัดจานเลยครับเพื่อนๆโอ้โหน่ากินมากเดี๋ยวไปกินกับผักสดๆกันตำเหลากุ้งสดกับผักขาว มาเพื่อนๆผักสมุนไพรบ้านเราผักขาวโอ้โห สีสันน่ากินมากเลยเพื่อนๆเอ้ย โอ้ย คนตำยังน้ำลายกลืนแบบน้ำกลืนน้ำลายไปด้วย <laughs> โอ้ยขนมเส้นก็เส้นเหนียวเหลือเกิน รับชมตอนกี่โมงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะ อืม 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 double tap กุ้งคู่ ตำเหลากุ้งสดกับผักอีเลิศมาเพื่อนๆวันนี้ใส่ชุดสีแดง Jingle Bell เข้ากับบรรยากาศเทศกาล คริสต์มาสนี่ โอ้ จริงสุดจริงวันนี้ เมนูนี้แซ่บๆรอมานานแล้ว แล้วแบบ จี๊ดจ๊าดมาก ขอสามตัวเลยแล้วกันเพื่อน เดี๋ยว อืม ส่วนนั้นนะ อ่า
กินอะไรกันนะ
เฮ้ยโอ้โหมาได้จังหวะนะเด็กๆอืม ตำเหลากุ้ง ขนมจีนแซ่บๆเฮ้ยกินเผ็ดได้ไหมเนี่ย เก่งมากเอาเลย อืม อืม ยาวเฟือยโว้ ของแท้เอ้ากินกุ้งไหม เอาไม่กินนะกุ้งดิบเออดีดีเด็กห้ามกินกุ้งดิบ ให้พี่ใหญ่ไปกิน
กุ้งดิบ